ชิงดำครับ ชิงดำ เดียวเลย
เอาคัน battle นะครับ battle คู่แรกครับแบ่งไส้นะครับ คนที่จะชนะนะครับ จะได้เข้าไปชิงนะครับ
เดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะข้าวว่าชิงดำคือบอกเกินตามกันไปเลยชิงดำกันยังไม่อยู่เปอยู่นะขึ้นอยู่เดียวนะครับ เข้าใจไหมในกรณีมันตัดสินเปชนะไม่ได้ขึ้นทีละตัวสามกันเหมือนกัน
คู่แรกครับนาแมว
ครับผม
คู่แรกจะเป็นเจ้าทาโร่การันตีครับตามานของโอซิชนครับ
เอาตัวไหนก่อนครับ
ทาโร่ก่อนนะครับ
เอา
ทาโร่ก่อนครับ
นี่เราแบ่งกลุ่มนะครับ คนชนะจะได้เข้าไปชิงนะครับนับประเภทซี่ไปย่างครับพี่น้องครับนับประเภทซี่ไปย่างรอครับ ก็ลงครับ ปีเลียงข้อ4อยู่ครับปีเลียงข้อ5ครับ ปีเลียงข้อ6ครับ ปีเลียงเจ้าทาโร่ครับ6ดอกครับ ตัวต่อไปครับพี่การ
เจ้าตามานของโอซิชนครับ
เจ้าตามานครับ ดอกแรกมาแล้วครับ ต้องครับ เอาสรุปยกแรกครับพี่การ
เจ้าทาโร่เป็นฝ่ายชนะครับ
เอา ตัวซ้ายมือก่อนครับ
เจ้าตามานก่อนครับ
กันฟรีหนึ่งขั้นนะครับกันฟรีถูกขั้นนะครับถูกยกถูกยก รอครับรอ เอารอกันจริงครับพี่น้อง หนึ่งมาแล้วครับ ตัวต่อไปกับทาโร่การันตีครับ ยานะยานะยานะ เอามาแล้วครับ
ข้อดอกเดียว หนึ่งเดียว
เสมอกันนะครับถูกไหมครับ1-1นะครับ
ครับ
1-1 1-1
เสมอ
เอาตัวนี้ก่อนครับ
ทาโร่ก่อนครับนะแม่
เอาครับ
เป็นช่วง
เกิดอะไรครับเกิดอะไรขั้นแรกเราไปยกดอกนะครับยกแรก ขั้นนี้มาชิกเขวียกแล้วครับ ไม่มีดอกครับตัวต่อไปครับ
ทาโร่ก่อน
เอาทาโร่
มันแต่เดี๋ยวกันฟรี
ครับครับโถกันฟรีอยู่อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มีอยู่ดอกเดียวนะครับ ดอกเดียวครับจะตามานครับที่ชน นึกมาแล้วครับ สองดอกครับ
ตัดสินกันยกที่สี่ครับเดี๋ยวตัดสินกันยกที่สี่
เอา
ต้องโยนก่อนตอนแรกสะโพกนะไอ้ร่องเมื่อที่สร้างพวกเขานะคือตอนนี้ประเด็นเมื่อกันดี
เอาจากคับเบอร์เลยนะครับ เอาต่อไปนะครับ ยก
ตัดสิน
ตัดสินครับขึ้นยกเลี้ยวนะครับยกเลี้ยว ยกเลี้ยวคือทีละตัวนะครับทีละตัว
มือเรื่องอะไร
เอาขั้นนั้นมือนึงคุณล่ะนะนึ่งกับมือนึ่ง เอา ได้คนละนึ่งถึงเอาคนละนึ่ง เอามาจากโยนเดียวนะ ลองเอาว่าจะกลายเป็นก้อยนะผมโยนนะถ้าก้อยก็ปีก้อยถ้าวัวตะโบนะ
เอาโยนว่าก้อยครับ
ก้อยก็ปีก้อยตะโบ
เอาจะตามานจากที่ชนก่อนครับ
ปีก้อยถึงกันปีนึงขั้นครับ
ในซ้ำยกนะครับ เสมอกัน
ตัดสินกันยกที่สี่
ตัดสินยกที่สี่เป็นการแข่งเป็นการวัดกันยกเดียวนะครับ ตอนนี้กันพี่อยู่นะครับกันพี่อยู่
บีหนึ่งกับบีสองเตรียมตัวนะครับบีหนึ่งบีสอง
เอารอ ท่านลงครับ มาแล้วครับ จ่าตามานนอกเล็กมาแล้วครับ สองดอกครับ สองดอกครับเอาต่อไปครับ เจ้าทาโร่การันตีครับ ยกวัดเลยนะครับตอนนี้ วัด
เดี๋ยวผมได้รู้ไหมลูกจะทำไอ้นี่ เขาต้องการเดียวด้วย
เอา ขั้นฟรีหนึ่งขั้นนะครับขั้นฟรีหนึ่งขั้น
ทาโร่รองซ่องเผื่อตีเสมอ
ซ่องตีเสมอนะครับ
รองซ้ำเผื่อชนะครับ
ต้องทราบอย่างเดียวครับ อย่างเรียกอยู่ครับที่เขวกที่เขวกอยู่ครับ เอารอ กันแล้วครับ ยังครับยัง ครับ สรุปครับเจ้าตาม่านรอเข้าไปชิงครับ เจ้าตา ครับ โอ้อะไรครับเกิดขึ้นได้ครับรถประปาความนะครับรถประปาความ เอาคู่ต่อไปครับพี่การ สนุกนะครับแบ่งเป็นไส้นะครับ
มีเจ้ามาข้ามกับชมพูก่อนครับ มาข้ามกับชมพูแล้วก็ครูที่ซ้ำนกฟุ้งฟิง ครับไอ้น้อง แล้วก็ข้องบางร่อนแล้วก็ทองเอกครับ
อ้าวช่างคิดครับLNM จากหาดใหญ่ครับ
มาข้าม
หาดใหญ่เจอหลันขาครับหาดใหญ่เจอหลันขา
ใหญ่เจอหลันขา ตัวนี้ เป็นเลมโบนะ
เอาครับ หาดใหญ่กดหนึ่งครับ นครศรีธรรมราชกดสองครับ หาดใหญ่สายมือกับช่างคิดกับ LNM ครับ
เดี๋ยวตามมือนึ่งแล้วก็อีกขั้นหนึ่งมือชิงดำก่อนหนึ่งครับ สามขั้นเยอะ มา
ไม่เท่า
เอาแต่มือ
เก้า
เอาหาดใหญ่กดหนึ่งครับพี่น้องเชียร์หาดใหญ่กดหนึ่งครับ เชียร์นครศรีธรรมราชกดสองครับ เอา น้องกิตน้องกิต
เอา
น้องกิตน้องกิตน้องกิต
ก่อนเลมโบก่อน
เอาละโมก่อนกับกันฟรีครับตอนนี้ จากนครศรีธรรมราชครับ นครศรีธรรมราชดงบอนตัวโค้งกดหนึ่งเชียร์หาดใหญ่มานะครับLNM ตอนนี้ไปที่นครศรีธรรมราชก่อนครับ ขลง นับประเภทซี่ใบย่างนะครับ นับประเภทซี่ใบย่างนะครับ เอา
สามดอกกับเลมโบ
เอาตัวนี้ครับประกอบนี้นะครับอ๋อเนี่ยนครศรีธรรมราชครับ
ชมพูนครศรีธรรมราชตัวนี้
เอานครศรีธรรมราชครับ งับมีป่องพองนะครับ
เดือน10พอดีเลยนะ
เดือน10มีต่างพองต่างล่านะครับ เอาขั้นต่อไปครับ
ไม่มีดอกใช่ไหม
เอาขั้นพี่ครับหาดใหญ่ครับ หาดใหญ่หาดใหญ่กดหนึ่งครับตอนนี้นำไปหนึ่งยกแล้วนะครับหาดใหญ่นำไปหนึ่งยกแล้วยกนี้ถ้าหาดใหญ่นำแล้วก็ ข้าวชิงเลยนะครับ ข้าลง หนึ่งดอกครับ LNM ครับหาดใหญ่สองดอกครับ สามดอกครับต่อไปนครศรีธรรมราชครับ
กูต่อไปบอกว่าที่บ้านชูไม่ถ้วยก็มาคนเล็กกันเยอะๆเลย ตบเต็งนิ่ง เบลเสียจัง
สรุปครับ สรุปครับขาย LNM ครับเจ้าแหลมโวนะครับโดยช่างกิจ ข้าวรอชิงครับรอชิงรอชิง
เอาคุณ วิ่งกล้องปีเอกซ้ำปีเก่งซ้ำลอยกาครับไอ้น้องก็น้องเบล
นครจังหูครับ เบลการาเกตพบเก่งซ้ำรอยกาครับคู่นี้ไม่ยอมครับ
เล่นกลางเล่นกลางคุณนี่เล่นกลาง
นครดังผูครับ เก่งทราบรอยกาเจ้ากรุงพิงครับกดหนึ่งครับเบลการาเกตกดซ้อมครับใครเชียร์เบลการาเกตกดซ้อม ใครเชียร์เก่งทราบรอยกากดหนึ่งครับ สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับ เอา รำหน้าบดนานจังครับเก่งทราบรอยกาครับ น่าจะดีจันเนาะครับ เอา
ตาหัวเบลนะตาโตก็ไม่เก่งนะครับ
สรุปครับ คอยครับ เก่งซ้ำรอยกาครับ ขั้นพี่ครับขั้นพี่ ที่มันสู้ไม่ต้อยครับเก่งซ้ำรอยกากดหนึ่งครับเบลการาเกตกดซ้อมครับ
ชื่อน่ารักมากครับนะแม่ตัวนี้ฟรุ้งฟริ้ง
รุงริงนะ
ครับ
ถือหน้าพาไปเที่ยวอันเดือน10นะ
แต่ถ้าว่าเพไปอันนี้ไปยุ่งยิ่ง
มาแล้วครับ ปีเลียงเหยียดซ้ำครับ สองดอกครับ สามดอกครับต่อไปครับเบลการาเกตครับ ก็ลง เบลการาเกตกดซ่องมาครับ สามครับ นี่ครับ สรุปกับคัดแรกเบลการาเกตนะครับไม่เหล็กซ่องชนะไปนะครับ หัวเบลการาเกตก่อนครับ กันพี่ครับกันพี่นับประเภทซี่ใบย่างนะครับพี่น้องครับประเภทซี่ใบย่าง เบลการาเกตกดซ่องครับนำไปหนึ่งยกแล้วครับ เอารอ กระลง หนึ่งครับ สองครับเบลการาเกตสองครับ เบลการาเกตสามครับ สี่ดอกครับต่อไปครับเก่งสามรอยกาครับ กระลง หนึ่งครับ สามรอยกาครับ สองครับ สี่เผื่อตีซาเบอร์ครับ ดอกเดียวตีซาเบอร์ครับ อ้าวสรุปครับ เบลการาเกตครับ รอชิงครับรอเข้าไปชิงครับ
เก็บตังค์เก็บตังค์เอา
เบล การาเกตรอเข้าชิงครับรอเข้าชิง เอาคู่ต่อไปครับ
กูต่อไปต้องใครครับ ผู้ต่อไป จะปกป้องบางร่อนยาล่าและกาทองเอกเอเนจี
เป็นการแบ่งไส้นะครับแบ่งไส้เผื่อจะเอาตัวชนะเข้าไปอีกรอบนะครับ
บางรอนครับบางรอน
เอาครับบังรอนยาล่าครับ NST ความนครศรีธรรมราชครับ ปาปาเอ็กพบ พบ กับน้องปอนจังกับจิตจัดทีมครับ เอาเปิดเล่นครับคู่นี้ เข้า เบอร์ครับเข้าคนละเบอร์ครับ สายมือครับบังรอนยาล่ากดหนึ่งครับ ขว้ามือทองเอ็กกดซ่องครับ ปาปาเอ็กมาดามเดียครับเอเดตีความขว้ามือครับ กล้องบังรอนก่อนครับ เชียร์บังรอนกดหนึ่งครับเชียร์บังรอนกดหนึ่ง เชียร์เอเดตีความทองเอ็กกดซ่องครับ นี่ก็เรียกว่าเจ้าซี่ที่ต่างหูนะครับเจ้าซี่ไปย่างต่างหู ก็ล่อง ดอกแรกมาแล้วครับ บางรอนมาซ่องครับ บางรอนมาซ้ำครับ สามดอกครับเอ็นเอตีความครับทองเอกครับ มาหนึ่งครับทองเอกมาหนึ่งครับ ทองเอกมาซ่องครับ คนไม่ใช่มีที่นี่ครับสามดอกครับ สามดอกครับบ้างรอดนำไปก้อนหนึ่งยกครับ เอาเท้ากันเท้ากันครับก็โทษครับก็โทษดีไม่ทุกที เข้ามาร้อนก้อนครับ ตอนนี้กันพี่อยู่นะครับกันพี่อยู่บางรอนกดหนึ่งพี่น้อง ทองเอกเอเนตีกดซ่องครับ โอ้ยเต็มคอครับ ตัวนี้ไม่เชมซ่าคน ซ่องดอกครับ เอาอย่าจ้าอย่าจ้าสามดอกครับ ทองเอ็กเอเนทีครับ รับกันมาช่วยครับ ซ่องดอกครับ สามดอกครับ ทองเอ็กซี่ออกสี่ดอกสี่ดอกครับสรุปครับ ยกแรก ยกซ่องมาเลยครับ
ยกช่องตองเอกชนะครับ
ตัวไหนครับนี่
ตองเอกก่อน
ทองเอกก่อนครับทองเอกนำไปเร็วหนึ่งยกนะครับ
ถ้าช่องเอกชนะรอบนี้ชนะถ้าบางร่อนชนะก็ยังมีอีกยก
เอารอครับรอ ทองเอกกดซ่องครับ ทองเอกมาหนึ่งครับ ทองเอกกดซ่องครับ ทองเอกนับซ้ำครับ ทองเอกนับซี่ครับ ตัวต่อไปครับบังรอนยาล่าครับ หนึ่งมาแล้วครับ ซ่องครับซี่เบอร์ตีซาเบอร์ครับ สามครับซี่เบอร์ตีซาเบอร์ครับ ซี่ดอกซาเบอร์ครับ
เสมอซ่องทองเอกหนาหนึ่ง เสมอซ่องทองเอกหนาหนึ่ง มันสามยก เสมอซ่อง ทองเอกหนายกหนึ่ง เมื่อซ่องทองเอกหนายกหนึ่ง
เอาหนาเลยไหมหรือว่าเอาไอ้หนาท้องก่อนหรือ
หนาเลย
เอาหนาเลยโอเคเอา พี่บังเข้าเพียงหน้านะพี่บังนะ
เสมอ
โอเคครับ อ้าว
ครับ
ไปต่อไป
สรุปครับทองเอกรอเข้าชิงครับ ครับ
ตอนเมื่อกี้ออกตัวก่อนได้ตังค์1,700นะผมบอกแล้วพี่บอลออกตัวก่อนนะ
น้องปอที่ต่อทองเอก1,800
เอา ออกตัวได้ตังค์แล้วเนี่ย
เอาคู่ต่อไปครับพี่การ
ไม่มีใครปั่นเลย
ตาม่านครับห้องน้องเบลครับ
เอารอบสองเลยนะครับนี่เข้ารอบที่สองรอบชิง
ตาม่านครับห้องน้องเบล
ตาม่าน
น้องเบล
ตาม่านครับเบลกาลาเกตครับ
ตาม่านครับเบลกาลาเกตครับ
ตาม่านกดหนึ่งครับเบลกาลาเกตกดสองครับ
ห้องน้องโอซิชนครับ
เบล ต่อไปไหน เอาเด้อที่
เอาเบลกาลาเกตกดหนึ่งนะครับเบลกาลาเกตอยู่ซ้ายมือนะครับ ตาม่านจากสิชนกดซ่องนะครับพี่น้องเชียร์ใคร ตากดมาได้เลยครับให้กำลังใจกันไอ้นี่เข้าสู้รอบที่ซ่องเลยนะครับเข้าสู้รอบที่ซ่อง ต่างควายต่างชนะกันมาแล้วนะครับ น้องเก่งได้เดินหน้าใจดังฮือฮือแบบหรือไม่รู้นะครับ เอา แพ้แบบสู้ได้ไม่พื้ครับ เอา
ต้องนกโรนา
เอาครับ รอบที่ซ่องครับรอบที่ซ่องออกตัวได้ก่อนครับ โยนครับพวกคอยครับ
คอย
คอยครับคอย
คอยต้องเบลก่อน
เบลการาเกตครับกดดึงมาใครเชียร์เบลการาเกตกดดึงมาครับตอนนี้กั้นฟรีครับกั้นฟรี เบลการาเกตกดดึงครับตามานซีชนกดซ่องครับ นับเพลงซี่ใบย่างนะครับซี่ใบย่าง รอครับรอ ขลง ดอกแผลครับ ดอกซ่องครับ เบลการาเกตทราบดอกครับ ที่ทราบดอกครับต่อไปตาม่านครับ โอตาม่านครับซิชนครับ มาแล้วครับดอกแรก ดอกเดียวครับ เบลการาเกตนำไปหนึ่งยกครับ
คอยครับคอยซ้ำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเบลการาเกตครับ กันฟรีหนึ่งขั้นครับ นกกับนกนกนก นกจะข้องมันเกิดกันครับจะนานกันนกครับ เอารอครับรอกันจริงครับ
ชนะของกูนี่ไปโรด
เบลการะเกตครับมาแล้วดอกแรกครับ สองครับ สามครับเบลการะเกตสามดอกครับสี่ดอกครับ สี่ดอกครับ โอ้ตามมันครับ สู้เปิดตีซาเบอร์ครับ ใครชนะคู่นี้เข้าชิงเลยนะครับรอชิงเลย สรุปครับเบลการะเกตครับรอชิงที่หนึ่งครับ
ต่อไปมาเลยครับ
น้องนก
เจ้าเลมโบกล้องแล้วก็กล้องน้องเอ็กซ์เจ้าทองเอ็กซ์
น้องนกนี่แหละครับว่าก็ปีเบล
กล้องน้องเบล
มีรางวัลแน่นอนแล้ว
มีรางวัลแน่นอนแล้ว
คือที่หนึ่งที่สองอยู่ในมือแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วอยู่ที่กูนี่ว่าตัวไหนชนะแต่จะไปชิงแชมป์กับกล้องน้องเบล
เอาซ้ายมือครับ L&M จากหาดใหญ่กับขวามือทองเอกนครศรีธรรมราชกับ NST
3,000นี่
เอาใครเข้าไป3,000นี่ในแม่นะครับตัวนี้ตอน ว่าทองเอกก่อนครับ ทองเอก NST ครับ กดหนึ่งครับ ชังกิตหาดใหญ่กดซ้อมครับเชื่อมาได้เลยครับ ทองเอกกดหนึ่งครับนครศรีธรรมราชนะครับ กระลง มาแล้วครับ ซองกับซอง สามกับสาม สี่ดอกครับต่อไปครับชังกิตครับ เริ่มครับ มาแล้วครับ จากหาดใหญ่ครับ สี่ตีซาเบอร์ครับ สี่ตีซาเบอร์ครับสามโอ้อีกเดียวครับ ทองเอกนำไปแล้วครับยกนี้ทองเอกนำไป ว่าก็ ทองเอกอีกครั้งครับ กันพี่ครับกันพี่ เอา สู้ซี่ครับขู่นี้สู้ซี่ปลานิดเดียว เป็นเหนืองนะครับ ทองเอกนะครับเอ็นตีความจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขลุ่ม ดอกแรกครับ ดอกซ่องครับ ดอกซ้ำครับ สามดอกครับ ต่อไปครับ จะโบครับ เอาเอ็มมัดใหญ่ กาซ้ำตีซาเบอร์ครับ สี่ดอกแซงครับ สามดอก ตอนนี้ทองเอกนำอยู่หนึ่งยกนะครับจากกับซาเบอร์หนึ่งยกยกนี้ตัดสินครับ แหลมโบครับ จากหาดใหญ่ เบอร์ไม่ได้นะครับต้องหนาอย่างเดียวสำหรับเจ้าแหลมโบนะครับ เบอร์ไม่ได้นะครับเอารอ ขึ้นลง ต้องหนาอย่างเดียวนั่นแหละโบ หนึ่งมาแล้วครับ สองมาแล้วครับ สามครับสามดอกครับต่อไปทองเอกครับ สามดอกเป็นหนาเลยนะครับทองเอก ข้อแค่สามดอกนะครับตุนไปแล้วหนึ่งยก สองครับ สามดอกครับสรุปครับทองเอก ชนะ หนึ่งยกเสมอสองยก แสดงว่าทองเอกข้าวินครับ เอาชิงที่หนึ่งครับชิงที่หนึ่ง
กูชิงได้กูชิงแล้วเจ้าตองเอก
นครศรีธรรมราชครับนครศรีธรรมราชครับ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย เอาครับ เบลการาเกตกดหนึ่งครับทองเอกเอ็นทีกดสองครับ เอานะครับ ทองเอก เบลการาเกตกดหนึ่งครับ เบล ทองเอกเอ็นทีกดสองครับ ทองเอกก่อนนะครับกันพี่ครับ ทองเอกนะครับจากนครศรีธรรมราชตั้งหูนะครับ ทองเอกเอ็นทีครับชิงที่หนึ่งครับเบลการาเกตครับ เอาทองเอกครับ ลง ทองเอกมาหนึ่งครับ ทองเอกมาสองครับ ทองเอกมาสามครับ ทองเอกมาสี่ครับ สี่ดอกครับเบลการาเกตครับ ขลง มาแล้วครับดอกแรกครับเบลการาเกต มาสองครับ สี่ครับ สี่ดอกครับสรุปกับเสมอยังไม่เป็นการ
เสมอขั้นเหล็กเสมอ
อ๋อกันแรกเสมอครับ โยนครับโยน ทองเอกอีกนะครับ เอาทองเอกอีกหนึ่งหยอรอบครับ ตอนนี้กันพี่อยู่นะครับกันพี่อยู่ เอารอ กันแล้วครับ มาแล้วครับดอกแรก ดอกสองครับ ดอกสามครับ สามดอกครับเบลการาเกตครับ ยก สองครับ สามครับ สามดอกครับสนุกครับ
ขั้นนี้ ชิงดำนะครับขั้นนี้ชิงดำ
เอาชิงดำเลยครับใครชนะ
ใครชนะ
ฝ่าที่หนึ่งครับ
ซัมเมอร์ไปต่อ
เบลคาราเกตครับกันฟรีก่อนครับ เบลคาราเกตครับ ใครชนะเอาไปเลยครับที่หนึ่งครับ5,000 บาทครับ ครับลงครับ มาแล้วครับดอกเล็ก สองครับ สามครับ สี่ครับ สี่ดอกครับ ดอกเอกครับ ดอกเอกมาแล้วครับ ดอกสองครับ ดอกสามครับ ดอกสี่ครับ
ไปต่อครับ
ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครั้งที่หนึ่ง
ซาเบอร์กันอีกแล้วครับ
สามครั้ง
ไปต่อครั้งที่หนึ่งนะครับชิงดำครั้งที่หนึ่ง
สายมือนะครับ กันฟรีหนึ่งกันนะครับ ตอนนี้ชิงดำแล้วนะครับชิงดำอยู่ชิงดำอยู่ใครชนะเอาไปเลยครับ5,000 บาทครับ เบลคาราเกตครับ หนึ่งดอกครับ สองดอกครับ สามดอกครับ สี่ดอกครับสี่ดอกครับทองเอ็กเอเนจีครับ กระลง สองครับ สามครับ สรุปครับ เบลคาราเกตครับรับที่หนึ่งครับ ที่สองทองเอ็กเอเนจีความครับโอ้สนุกครับสนุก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 
บัตรช่องมานะเข้าเราเลยครับบัตรที่บัตรครับผม
เอา เดี๋ยวยังมีบัตรซอกปนาครับยินดีทั้งสองรางวัลด้วยนะครับ
ติดบัตรด้านนอกก่อนกรรมการช่วย
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับมีบัตรซอกปนาต่อเลยนะครับ ใคร FC จาโบะนะครับหลังจากรักษาค่า เกือบให้สมบูรณ์แล้วนะครับวันนี้ถือว่ามาเปิดว่าในสนามนี้เป็นสนามเล็กนะครับใครที่ FC จาโบะนะครับรอชมกันเลยนะครับ เอาใจรอแป๊บเดียวครับ